มามาตามต่อกันนะคะคุณโมไนที่ไปสัมภาษณ์
ครับ
TV Direct เมื่อวานนี้ หรือว่า TVD นะคะที่จะเข้าเทรดในตลาด MAI วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปรู้จักธุรกิจกันแล้ว วันนี้หลายคนคงอยากจะรู้นะคะว่าธุรกิจของเขามีความเสี่ยงอย่างไร และเขามีการบริหารจัดการอย่างไร
อืม
ติดตามได้จากบทสัมภาษณ์พิเศษที่คุณโมไนยบุตรไปสัมภาษณ์มาค่ะ
การไปบุกตลาดต่างประเทศ แล้วก็รวมถึงการขยายตลาดภายในประเทศด้วยความเสี่ยงนอกจากเรื่องของแต่ละประเทศมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกัน แล้วก็ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่เนี่ยนะฮะมีความเสี่ยงเรื่องอะไรอีกสำหรับธุรกิจของ TVD
จริงๆในต่างประเทศเนี่ยความเสี่ยงน้อยกว่าเราเยอะครับนะฮะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องกฎระเบียบมีเรื่องอะไรก็มีแค่เวียดนามอย่างเดียวที่เหลือเนี่ยก็โอเคละนะเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยหมดละนะฮะแล้วก็ความสิ่งหนึ่งที่เขามีแล้วเราขาดไปเลยก็คือความมั่นคงความเสถียรความต่อเนื่องอันนี้ชัดเจน
ฮะ อืม
ในการเคลื่อนตัวของเขาเนี่ยพลวัตของเขาเนี่ยมีสูง
ครับ
สูงกว่าเราในหลายๆเรื่องนะฮะถ้าพูดถึง จี ดี พี อีกนานครับกว่าเขาจะตามเราทันนะนะแต่เรื่องของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยผมว่าหลายประเทศน่าจะใกล้ๆเราละนะฮะ
หายใจเราจนคอเลยใช่ไหม
ครับผมเพราะฉะนั้นแต่แต่เมืองไทยก็ยังมีความสามารถบางอย่างที่คนอื่นไม่มี
ครับ
เรายังมีความน่ารักบางอย่างที่คนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยยังยังชื่นชอบและยังชื่นชมอยู่
อืม
นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงอย่างที่คุณบอกนะความเสี่ยงในประเทศเองเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินโยบายรัฐ
นโยบายรัฐอะไรบ้างที่มีผลต่อธุรกิจของเรา
ผมว่านโยบายรัฐอย่างหนึ่งการเมืองก็อีกอย่างหนึ่งที่มันอาจจะมีผลอยู่ๆแล้วมีชุมนุมกันอยู่ๆแล้วมีการเรียกร้องให้ทำนู้นทำนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็จะมีผลกับเราแหละครับไม่มากก็น้อยนะบางครั้งมีผลดีนะบางครั้งก็มีผลเสียเหมือนกันฝั่งของมีเดียเองเนี่ยเอ่อ regulator ในเมืองไทยก็ต้องมีความชัดเจนไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนวิทยุชุมชนเหมือนทีวีดาวเทียมเนี่ยกว่าจะถูกต้องเนี่ยครับก็ใช้เวลามาตั้งสักพักหนึ่ง
อืม
ผมว่ากฎระเบียบของรัฐก็คงอยู่ตรงนี้
แต่พอดูจากรูปแบบธุรกิจของ TV Direct แล้วเรื่องของการสต็อกสินค้าก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้หรือว่าจะไปอีกทางหนึ่งก็ได้เนี่ยเราดูแลยังไงบ้างฮะ
ก็อาจจะโชคดีครับที่เราอยู่มานานเราอยู่มาประมาณสัก
ครับ
สิบสาม สิบสี่ ปีเนี่ย ผมผมเคยสั่งของอะแล้วมันมีสต็อกแล้วจุกอกอะ
คือสั่งมาเยอะเกินแล้วขายไม่ออกนี่นะฮะ
คุณเอ้ยผมยอมมี back order นะผมยอมมีออเดอร์ที่มันค้างส่งอะดีกว่ามีสต็อกจุกอกอะ ออเดอร์ที่ค้างส่งเนี่ยเรายังสามารถดูแลบริหารจัดการได้นะแต่เวลาที่มันมีสต็อกเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วเราดูแลไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นแบบอะไรบางอย่างคือต้นทุนก็มีในการดูแลมันนะฮะนานๆไปก็ต้อง
ครับ
write off
ครับ
นะฮะกระบวนการในการที่เราบริหารเนี่ยเราใช้ระบบของเราที่เราเรียกว่า twelve week forecast
คืออะไรฮะ
นะฮะเราวางแผนกันล่วงหน้าเลยครับว่า สิบสอง เดือนล่วงหน้าเราจะขายยังไงอะไรยังไงแบบไหนเราจะสั่งของยังไงนะของในเมืองไทยเนี่ยเราจะใช้แค่ประมาณสี่สัปดาห์แต่ถ้าของจากเมืองนอกเราจะใช้ประมาณสิบสองสัปดาห์
ครับ
กระบวนการในการ fine tune เนี่ยระหว่างฝ่ายขายกับ supply chain เนี่ยเรามีกันทุกสัปดาห์ตั้งความแม่นยำกันเลยครับว่าฝ่ายขายมีความแม่นยำเท่าไหร่นะฮะแรกๆเราเริ่มต้นน่ะแม่นยำแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะตั้งเป้าไว้ร้อยหนึ่งขายได้สามสิบวันนี้ความแม่นยำเนี่ยขึ้นมาถึงประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อยากกันหนึ่งของฝ่ายขายผมนะครับคือเวลาที่เราขายของทางทีวีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราขายกับคนเท่าไหร่ไง
เพราะทีวีมันมันแมสมากเลยนะ
ใช่ครับต่อให้เป็นทีวีดาวเทียมบางครั้งเราก็ไม่รู้เรากะว่าเราจะขายร้อยหนึ่งบางทีโทรเข้ามาสามร้อยไอ้ตัวไหนเรากะว่าเราจะขายสามร้อยโทรเข้ามาห้าสิบ
ออกมาก อ๋อก็มีทั้งตรงกันข้ามแล้วได้เหมือนกันอย่างที่เราคาด
ใช่ครับนั้นมันก็จะมีกระบวนการในการปรับจูนกันอย่างเงี้ยฮะอยู่ตลอดเวลามันก็จะทำให้สต็อกของมันเนี่ยสามารถจะอยู่ได้ประมาณสัก สามจุดห้า ถึง สี่ เดือนซึ่งก็เป็น rate มาตรฐานทั่วๆไปที่เขาใช้กันในการบริหารจัดการสต็อก
ณวันนี้เลยเนี่ยนะครับทาง ที วี ดี เนี่ยมีสินค้าอยู่ในมือทั้งหมดกี่รายการแล้วฮะและมีแบ่งเป็นกลุ่มอะไรบ้าง
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบเกือบ สามพัน นะฮะแล้วเราก็ค่อยๆไล่ล่นสต็อกมาลดลดมาตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอส เค ยู นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่เราขายดีเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบเกือบห้าร้อยรายการ
เมื่อกี้ที่คุณทรงพลบอกไปเรื่องของการคาดการณ์เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทุกปีใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้ผมทำมาได้สองปีสามปีละแล้วก็เหลืออีกสองปีเพราะตอนนั้นแผนเราทำตอนปีสองพันสิบครับแล้วเราก็กะว่าเราจะเติบโตให้ได้เนี่ยกาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นั้นสองปีแรกเนี่ยผมโตเยอะมากผมโต สามสิบหก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอสองปีหลังสามปีหลังเนี่ยผมก็ลดลงมาหน่อยนึง
ครับแต่พอฟังการเติบโตของรายได้นักลงทุนก็อยากรู้แล้วว่านโยบายการจ่ายเงินปันผลของ
นะครับ
ที วี ดี จะเป็นยังไงบ้างฮะ
เราเซตกันไว้ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลกำไรสุทธิครับ
อืม
นะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเราแต่ส่วนใหญ่เราจะจ่ายก็จะจ่ายอยู่ประมาณ
ครับ
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย สองปีที่ผ่านมาเราก็จะจ่ายในเรทนี้ครับ คือธุรกิจผมเนี่ยมันมีบริบทหลายอย่างนะฮะแต่ส่วนหนึ่งเวลาที่เราเข้าถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ใช้ working cap เยอะ
อืม
นะฮะเนื่องจากว่า <coughs> ประทานโทษครับผมไม่ได้ใช้ work ไม่ได้ใช้เงิน investment ในการไปซื้อเครื่องจักร
ครับ
ในการไปซื้ออะไรจะทำยอดขายสักพันล้านต้องซื้อเครื่องจักรสี่ห้าร้อยล้านไม่ใช่นะครับในบริบทหนึ่งเนี่ยเราก็ยังเป็นธุรกิจที่ซื้อมาขายไปเราก็จะลงทุนเรื่องอะไรฮะเรื่องของ infrastructure เรื่องของคนเรื่องของอะไรอย่างนี้ซะเป็นหลัก ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้กิน working cap อะไรมากมายจะมีสต็อกอยู่บ้างซึ่งก็จะมี matching กัน นะดังนั้นเนี่ยพอเรามีกำไรได้เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการปันผลซะเยอะ
ครับ เห็น TV Direct จะไปลงทุนในต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับก็มีข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์ครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะรู้ว่าทิศทางของตลาดทุนไทยภายใต้ เอ อี ซี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเราจะต้องปรับเนื้อปรับตัวอย่างไรวันเสาร์นี้ครับทางมหาวิทยาลัยเนชั่นจะมีการจัดงานสัมมนาสำหรับผู้บริหารนะครับวิเคราะห์เจาะลึกทิศทางตลาดทุนไทยกับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็มีสองกูรูครับอาจารย์บุรพลโสคติยานุรักษ์แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือดร.วิรไทยสันติประภพรองผู้จัดการจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะเข้าฟังมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมานะครับโทรศัพท์มาจองที่นั่งก่อน ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด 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 หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็ slash เอ็กซ์ เอ็ม บี เอ นะครับ วันเสาร์นี้บ่ายขออภัยครับ วันเสาร์นี้ตอนเที่ยงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามตลาดหุ้นไทยกันหน่อยเมื่อวานนี้ใจหายกันเป็นแถวๆนะคะนึกว่าตลาดหุ้นเนี่ยเห็นย่อตัวลงไปค่อนข้างจะเยอะในช่วงระหว่างวันแต่ว่าท้ายๆเนี่ยฟื้นขึ้นมาในแดนบวกเช้านี้จะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ อืม